ภัยพิบัติน้ำท่วมภัยแล้ง เป็นบ่อกเกิดของความยากจน บ้านผมครอบครัวผมอยู่ในลุ่มน้ำปากพนังนครศรีธรรมราช คนต้องอพยพคนต้องโยกย้ายผมก็คนหนึ่งแหละที่อพยพมาเรียนหนังสือหนีความจนหนีน้ำมาเหมือนกัน นี่แหละครับคือต้นเหตุของความยากจน เพราะคนที่อยู่ในลุ่มน้ำเนี่ยไม่ใช่ว่าดีนะ หรือจะเรียกว่าร้ายก็ไม่ได้แต่ว่าจะให้อยู่ดีมีสุข ไม่ได้ครับ คนในอยู่ลุ่มน้ำเนี่ยเอายกตัวอย่างลุ่มน้ำปากพนังบ้านผมเนี่ยน้ำท่วมปีหนึ่งทุกปีต้องท่วม 3-4 เดือน ปีหนึ่งมี12 เดือนน้ำท่วมแค่4 เดือน เหลือ8 เดือน 8 เดือนแล้งใช่อีก4 4 บวก 4 8แล้งกับท่วมรวมกัน8เหลือ4 เดือนทำกิน พอไหมไม่พอ ก็ต้องอพยพ เพราะฉะนั้นเราก็เห็นภาพชัดเจนว่านี่คือปัญหาถ้ายกตัวอย่างสักลุ่มน้ำให้คุณผู้ชมได้เห็นเนี่ยลุ่มน้ำปากพนังนี่ผมยกตัวอย่างเพราะผมอยู่ในพื้นที่จึงทราบปัญหา แต่พอลุ่มน้ำปากพนังที่นครศรีธรรมราชได้รับแก้ไข โดยโครงการบรรเทาอุทกภัยลุ่มน้ำปากพนังโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชมหาราช วันนี้คนที่อพยพหนีลุ่มน้ำปากพนังกลับไปอยู่ที่ปากพนัง หัวไทรเชียรใหญ่ชะอวดเฉลิมพระเกียรติ กลับไปทำมาหากิน เมื่อก่อนไม่มีธกส.เดี๋ยวนี้ธกส.2 สาขาในอำเภอหัวไทร ซึ่งเคยเป็นอำเภอที่จนที่สุดอำเภอหนึ่งของนครศรีธรรมราชวันนี้มีธกส.2 สาขา เศรษฐกิจดีขึ้นคนมีรายได้ จากการแก้ไขปัญหาวันนี้น้ำท่วมก็ไม่มาก เพราะว่าใช้ว่าบรรเทาอุทกภัย ถ้าพอแก้แบบจีรังยั่งยืนได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระองค์ท่าน ปัญหาก็ได้รับการแก้ไขชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนก็ดีขึ้น เพราะงั้นคำถามที่ผมตั้งคำถามว่าถึงเวลาที่เราจะต้องมาลงทุนและให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาอุทกภัยอย่างจริงๆจังๆกันได้แล้วหรือยัง